สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบพ้อกันครับบ่าว M เช่นเคยครับผม วันนี้บ่าว M ก็สิมาเปิด ถังเหยื่อนะครับผมหัวเชื้อตกปลา ตาลหวานบ่าว M นะครับผม หัวเชื้อตกปลานะครับผม นี่ครับผม ตาลหวานบ่าว M นะครับผมนี่ครับผม หัวตัวนี้เป็น น่าจะถังที่สี่หรือที่ห้านะครับบ่าว M ก็จำไม่ค่อยได้นะครับผมนะครับเหลือถังสุดท้ายแล้วครับผมหมดแล้วครับผมเหลือเหลืออีกประมาณสิบโลแล้วครับผม สิบกิโลนะครับผม บ่าวบ่าว M ได้เอาไป test เรียบร้อยครับผมโอเคครับผ่านครับ กลับไปเบิ้งได้นะครับในหลาย อี พี นะครับผมนะ ครับไป test เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับสำหรับนานาเมื่อไหร่ยังไม่มีหัวเชื้อใส่นะครับผม สามารถ โทรมาหาบ่าว M ก็ได้นะครับผมเบอร์โทรนะครับผมเดี๋ยวบ่าว M จะเอาเบอร์โทรทิ้งไว้ให้นะครับผมนะ เดี๋ยวค่อยโทรมาหาสอบถามราคาได้นะครับผม นะครับบ่าว M สิขายอยู่ที่ราคาประมาณสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ราคากิโลละกิโลละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม รวมค่าจัดส่งนะครับผม นี่ครับผม คือหัวตาลนะครับ ของบ่าว M นะครับผม ตัวนี้ก็ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วครับผมนี่ครับสิบเจ็ดเดือนเจ็ดพศสองพันยี่สิบครับผมตาลหวาน บ่าว M นะครับผมอันนี้เป็น ที่บ่าว M มักไว้ครับทั้งสุดท้ายแล้วครับผม หมดแล้วครับหมดแล้วหมดเลยครับต้องรออีกครับผมรอตาสุกก่อนครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งครับเนื้อในครับผม นี่ครับ มักมาประมาณเจ็ดแปดเดือนครับผมมันมีล่าขึ้นเลยครับผมนี่ครับ ผมจะเอากล้องให้เบิ่งที่นี่ครับกล้องเบิ่งไกลๆเลยครับ นะครับให้เบิ่งก่อนครับ นี่ครับ ผมมีล่าเลยครับผมถ้ามักสุดผมถ้าเอาถุงซ่อนก่อนครับก่อนเอาลงขังครับผม ในกระบอกเป็นล่าแน่นอนครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับเดี๋ยวเปิดเลย กินแห้งครับผม หอมหวานนะผม นี่ทั้งไม้ครับ เหลือห้อยอยู่ครับห้อยเบาอยู่มาไปเทศ นี่ครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งไก่เทื่อนึงครับ นี่ครับผม นะครับ แต่ก่อนยังไม่ทันได้เข้ากันไปเลยครับแต่ตอนนี้เข้ากันเรียบร้อยแล้วครับผม ครับ สักครู่ครับ นี่ครับ นี่ครับมุมนี้ครับบางอันนี่ มันย้อนแสงครับเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับผม สนใจติดต่อมาได้ครับผม ทาง Facebook รีคอน เจ โอ เจ นะครับผม เว้นวรรคนะครับผมรีคอนแล้วก็ เจ โอ เจ นะครับผม แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ ห้า สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ นะครับผม โทรมาได้นะครับผม บ่าว M นะครับผม นี่ครับ อันนี้สิผมเฮ็ด มักแบบแห้งจังหน่อยนะครับแบบเป็นผงจังหน่อยนะครับผม เนี่ย ชุดก้อนมันอยากเปียกไปครับผมก็เลย เพิ่ม มาอีกตัวสองตัวให้มันแห้งไว้นะครับผมนี่ครับ คือเก่าครับผม ให้เบิ่งครับ นี่ครับแตกมันเรียบร้อยครับผมเบิ่งมือบ่าว M ก็ได้ครับเนี่ย จะขยำให้เบิ่งครับ ถึงหัวจะเป็นผงจังจังนั้นก็แตกมันครับ เดี๋ยวครับทางแตกมันครับถ้าเฮ็ดสูตรดีจังไดก็แตกมันดีครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ แตกมันเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ใส่เทือเทือหนึ่งมาหลายแล้วครับผมนะหัวเพราะมันเป็นหัวเชื้อผมมักไปเรียบร้อยแล้วครับผมใส่ประมาณจักสองขีดนะครับผม สองขีดนะครับบ่หลายนะครับ อาจจะอยู่ประมาณสำเนียงมั้งครับสองขีดครับ นี่ครับ กินหอมนวลครับผมตัวนี้ครับกินจะบ่คือมะขิดครับผมมะขิดมันจะกินฉุนนะครับ นี่ครับผม แตกมันเรียบร้อยครับผม สำหรับตัวนี้ หัว หัวตาลสองขีดนะครับผมหัวตาลสองขีด ปั่นร่วมกับตัวแตงสิได้ประมาณอยู่ เทื่อหนึ่งสิได้ประมาณสี่โลถึงห้าโลนะครับผมนี่ครับ สำหรับบ่าว M นะครับ นี่ครับสูตรนี้ครับ ได้ประมาณสี่โลห้าโลนะครับ ครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับผมเหลือบ่หลายแล้วนะครับผมต้องบอกไปก่อน นี่ครับ อีกเทื่อนึงก็ต้องรอให้ ตามันสุกอีกรอบแล้วครับผม นี่ครับ สำหรับตาลนี่แต่ราคา ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยกิโลละร้อยนะครับผมต้องแจ้งไว้ก่อนครับ นี่ผมมักเรียบร้อยแล้วครับส่วนผสม นะครับสำหรับนานาท่านใดสนใจอยากลองเฮ็ดเบิ่งเองครับผม นะครับย้อนกลับไปเบิ่งคลิปครับผมวิธีเคี่ยว หรือวิธีผสม หรือมีหยังแหน่ขั้นตอนนะครับลองย้อนกลับไปเบิ่งเลยครับมีคลิปผมเอาลงคลิป ผมลงคลิปไปอยู่ครับผม นะครับผมนะครับ เบิ่งคลิปบ่าว M แล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดติดตามช่องบ่าว M นะครับผม บ่าว M ฟิชชิ่งนะครับผม ฝากกดติดติดตามนำนะครับผม นี่ครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีบ่มีอย่างไรครับผมวันนี้เปิดถังให้นาๆบ้างครับผม หัวตาลนะครับ สูตรบ่าว M นะครับผมนี่ครับ จังไดก็อย่าลืมนะครับผมโทรมาหากันได้เลยครับผมทาง เดี๋ยวบ่าว M สิทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม โอเคครับจังไดก็เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า กันแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม